เดี๋ยวที่บอกครับว่าขับน่าได้ครับเป็นอยู่หวะครับผมอ่า
ครับเคยเบิ่งคลิปอยู่
อ๋อเบิ่งคลิปคักแล้วนะครับอ่า
เคยเบิ่งคลิปอยู่ครับ
อ่าสตาร์ทเครื่องเลยครับผม
มาค้ำมาคูณงามฮะ
เกียร์บ่ว่างหรอก
เกียร์บ่ว่างครับเกียร์บ่ว่างครับเกียร์ฝั่งนี้ต้องว่างครับผมอ่า
แต่เกียร์บ่ว่าง
ไป
นี่ขับมาข้างหน้าครับ
โอ้ยเกียร์ข้างนี้บ่ว่างครับ
อ่า อ่าตรงนี้ข้างข้างนี้ต้องว่างครับผมอ่า ใส่เกียร์สองเลยก็ได้ครับผม
ใส่ที่ซองบ่ครับ
ใส่สองเลยครับผมอ่า สามเลยก็ได้ สามเลยก็ได้
เอาเอาซ่องก็พอเนาะ
อ่าสองก็พอเอาห่างขึ้นครับ ใส่มีดขึ้นห่างขึ้นครับ ลูกค้าดูคลิปคิมหันบ่อยแล้วครับ อ่าเป็นแล้วครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับไม่เคยขับนะครับครั้งแรกเป็นเลยครับดูบ่อยจนเป็นแล้วครับ อ่า นี่ขับง่ายครับจอห์นเดียร์เราขับง่ายครับ ตอนนี้เป็น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบแรงม้าเครื่องยนต์สามสูบ สองพันเก้าร้อย ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะครับ แหมมาพร้อมชุดดันดิน่าผานพรวนห้าแล้วก็โรตารี่นะครับ โรตารี่ตอนนี้กำลังเอาลงอยู่นะครับอ่า เจ้าของรถขับเองเลย ก็มีรถ ยี่ห้ออื่นอยู่แล้วนะครับอ่า มาลองจอห์นเดียดูนะครับ โอ้ญาติพี่น้องอีกเต็มเลยนะครับ ลูกค้าทำงานยางเป็นหลักนะครับ ทำเกี่ยวกับอ่ายางพารานะครับ ดึงกลับครับดึงกลับ อ่านะครับเกียร์ว่างอ่าเกียร์ว่างครับ งามจังว่าสันนะครับ ก็เป็นพิธีการรับรถนะครับ เป็นประเพณีอ่าวิถีชีวิต อ่าชาวไทยเลยนะครับนี่ มีผูกฝ้ายมี แต่งผ้าเข้าน้อยนะครับอ่า นี่มี ประพรมน้ำมนต์น้ำหอมน้ำอบนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับวันนี้โอ้โหญาติพี่น้องนี่เยอะจริงๆครับวันนี้ <laughs> ญาติพี่น้องนี่อย่างเยอะเลยนะครับเยอะจริงๆนะครับ นะครับ เอาเป็นสี่สิบแรงเนี่ยตัวนี้ถือว่าตัวตึงที่สุดเลยครับอ่า ตัวตึงสี่สิบแรงครับ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบครับอืมให้คำให้คุณให้โชคให้มานครับอย่าให้ของอย่าให้ค่าอย่าให้ลมให้จมครับ อ่า มีแต่ ความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้คุณแม่เราประพรมน้ำมนต์คือกันนะครับอืม นี่ครับแต่ละคนนี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับอ่า นี่ประพรมน้ำมนต์ครับเป็นสิริมงคลครับ แล้วก็จะกินข้าวกันแล้วครับทีนี้เออนี่ นี่ลูกค้ารู้ใจครับอืมเครื่องดื่มเย็นๆนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับดื่มแบรนด์ครับช่วงเช้านี่ดื่มแบรนด์ครับนี่เห็นไหมนี่แบรนด์ <laughs> นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวแล้วครับบัดที่นี่ครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วครับส่งรถส่งล่าแล้วนะครับ นี่เครื่องดื่มกับเพียบเลยครับผมอืม แล้วอยากเลิกกินอีหลีนะครับอิ่มอีหลีนะครับเอาอย่างครับ
ไป
อืม
นั่งนะ
เรื่องนะครับ อาหารมื้อนี้ครับสมตอนคิมหันได้มาแต่เมืองพ้นครับเอามาตอนลูกค้านะครับ สมตอนนะครับร้านประจำคิมหันนี่ครับก็ นี่
เฮ้ยร้าน
มาตรฐานบ้านเฮาแล้วครับผมมีลาบงัวมีอันนี้ละครับ นี่ลาบมีต้มมีก้อยนี่ละครับ เอากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
เมาแล้วก็มึงจะจะสากู มึงไหว
กินข้าวน้ำกันครับ
ว่ามึงได้มึงไหวนะ
กินข้าวน้ำกัน
เมาแล้วด่าคนไปว่า
มึงจะมาว่ากูไอ้มึงไหวอ่ะตีมึงดิ
สีตีกันแล้วครับทั้งคุณ ผู้เฒ่าสีตีกันครับ
เอาซ้อนไปเลย ฮะ ซ้อน ซ้อนดิ
ต้นตอน
ไหวมึงดิ
อืม
เราบ่มวนท่านน่ะ
เอา ข้าวน้ำกันครับพี่น้องเดี๋ยวเขาแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้า ลองดูสักน้อยหนึ่งครับผม โอเคครับ
ยะ
ครับคุณพ่อ
ท้องท้องโปนี่บึงหน้าไปรถเบึงหน้านี้
เจอกันครับคุณพ่อ
เออเออ
ช่วงโปรเจอกันครับ
เออท้องโปเจอกัน โปโปบอกเดี๋ยวบรูดิเซ่ บอกแม่นเด็
<laughs> คุณพ่อแล้วก็สิไปเอาอีกขั้นหนึ่งครับผม
เอาไส้เรือ
อ้าวโอเคครับกินข้าวกันเลยครับเด้อ
กูจ้างเขาอย่างเดียวเลย
ก็มาปรับตั้งผานให้ลูกค้าครับ ลูกค้าจะไปเอารถไปลองครับ แต่คิมหัน ไม่ว่างครับ คิมหันต้องไปที่อุบลต่อนะครับ มาส่งที่เมืองเลยแล้วก็ไปต่อที่อุบลวันนี้เลยนะครับ นี่ให้ลูกค้าไปลองเองครับ ลูกค้าพอมีพื้นฐานอยู่แล้วครับ ลูกค้ามีสีแดงๆอยู่ฝั่งนู้นอยู่ครับผม อ่าแต่ตอนนี้ลูกค้ากำลังทำความเข้าใจรถอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รถไถจอห์นเดียร์ครับเบอร์โทรคิมหันจะฝากไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ